สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าเด้อ ของเมืองนอกนะจ้าพี่น้อง มื้อนี้อัดคลิปช้าจักหน่อยเด้อจ้ามื้อนี้ เพราะว่ามื้อคืนนี้ไปฮับพี่น้องพ่อใหญ่อยู่แอร์พอร์ตเนาะ กลับมาถึงบ้านก็ตี 2 พี่น้อง ใช้เวลาในการขับรถประมาณชั่วโมงกว่าเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 6 แล้วเด้อจ้า มาอยู่สวีเดนนี่ บรรยากาศก็มีหนาวบ้างร้อนบ้างนะจ้าพี่น้อง บัดนี้ก็เลยมาเบิ่งต้นหอมที่พ่อใหญ่ปลูกไว้เนาะ นี่กำลังขึ้นนะจ้านี่ <coughs> แต่กี้ต้นน้อยๆ น้อยๆ บัดนี้ขึ้นกำลังงามเลยพี่น้อง ต้นอันนี้ก็กำลังงามคือกัน กำลังใหญ่ How big this? <laughs> ผู้ปลูกยังบ่ฮู้จักว่าเจ้าของปลูกหมากเขือเคียหน่วยใหญ่หรือหน่วยน้อยแหมพี่น้องละเบิ่ง ก็เลยถามพ่อใหญ่ว่ามันหน่วยน้อยหรือหน่วยใหญ่ ฉันบ่รู้เด้ทิมมี่ ฉันมีแต่ซื้อมาแล้วฉันก็ปลูก ฉันบ่รู้ว่ามันเป็นพันธุ์น้อยหรือพันธุ์ใหญ่ว่าซั่น กำลังออกดอกจ้า นี่ พ่อใหญ่ว่าฉันบ่อยากไปปลูกผักอิหยังอยู่หั่นว่าซั่น เพราะว่าเวลาฉันเฮ็ดกับข้าวนี่ ฉันเฮ็ดพวกบาร์บีคิวนี่ ฉันสิได้เอาอยู่นี่ ง่ายสำหรับฉัน นี่ สิบ่ได้ย่างขึ้นย่างลง ก็เลยเอาผักสวนครัวมาปลูกไว้ อยู่หม่องหลังบ้านนี่ล่ะจ้า มื้อคืนก็ฝนตกอยู่เด้อจ้าพี่น้อง ฝนตกอยู่มื้อคืนนี่ นี่จนว่าอันนี้เปียกเบิดนี่ นี่พี่น้องละเบิ่ง จะว่าเปียกเบิดเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 6 แล้วเด้อ มาอยู่สวีเดนพี่น้องเอ้ย อากาศก็ร้อนแน่หนาวแน่ แดดก็มีแน่ อันนี้ก็เคลียร์ออกแล้วเด้อจ้านี่ สวนหลังบ้านนี่ พ่อใหญ่ก็น็อกเต็นท์อิหยังเรียบร้อยแล้ว ยังแต่เก้าอี้กับโต๊ะ สิได้เอาขึ้นมาไว้นี่เนาะจ้าเนาะ สิได้เอาขึ้นมาไว้ กับเก้าอี้หลายๆ โตนั่นล่ะ ก็สิเป็นอันว่าเสร็จ อันนี้ก็จักว่าเขาเอิ้นดอกอิหยังพี่น้องนะเบิ่งนี่ ยามมันเป็นดอกบานนี่งามงามเด้ <coughs> นี่มาเบิ่งดอกไม้พี่น้อง นี่ดอกไม้ งามบ่พี่น้องดอกไม้ เบิ่งได้พุ่นน่ะ ป๊าด นี่ เป็นหญ้าบ้านเขาเด้ ดอกหญ้าแหมพี่น้อง นี่ ดอกหญ้าอิหยังก็สมางามคักแท้ ละเบิ่ง อันนี้ก็สิเป็นดอกชบาล่ะจ้า นี่มีฮอดในเด้ นี่ แต่ว่าดอกอีหยังดอก แต่ว่าต้นคือดอกชบานี่ล่ะจ้านี่ ยามมันบานมาก็งามๆ เด้อ สีแดง สวยคือดอกชบาเลย ไปเบิ่งผลไม้พี่น้อง ใกล้สิได้กินไป เบิ่ง มันกำลังตึงแล้วเด้อจ้า หน่วยมัน เบิ่งแน่พุ้นน่ะ เบิ่งหน่วยกำลังตึงแล้วเด้อนี่ นี่อีกบ่โดนก็สิได้กินแล้วนี่ ถ้าเบิ่งเปียงนี่ นี่ สิลองซิมเบิ่งพี่น้อง มันสิเป็นจั่งใด รสชาติมันสิหวานบ่ พุ้นน่ะ ป๊าด จะว่าจักต้น สามต้น หน่วยเต็มอาญะพุ้นพี่น้องละเบิ่ง หวานหมูบัดนี้ล่ะ สิบ่เกลี้ยงต้นซะติน้อบาดนี้ <laughs> อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์เด้อ ผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามคลิปของคิมมี่แชนแนลเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขกายสุขใจ คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า